สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดี วันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เงินช่วยเหลือเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เงินช่วยเหลือคนละครึ่งนะครับ
เลขดังเหรอ
ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะเอาไปทำอะไร พอได้ปุ๊บก็เห็นเขามาขายลอตเตอรี่หน้าบ้านนะครับ
พี่เป็นคนไม่เล่นเลขตามกระแส
แต่ก็ยังไม่ซื้อนะครับ คงเอาไปใช้
เออ
ในส่วนที่เป็นประโยชน์จริง ๆ นะครับ
เออ
ก็บ่ออกอีก
เออพี่เป็นคนไม่เอาแม่นหยังล่ะดอทดอทมาเร็วเลือก
เดี๋ยวเรามีอะไรไหม ได้ค่ะอะไรกัน
ครับให้จานก้อยลุ้น
น้ำตาล
ไม่ใส่เลย
อืมอืมอืม
แม่น้ำหนึ่งนี่แม่นตลอด
หมดแล้วเลยค่ะ
งวดที่แล้วเข้าไหมไม่เข้าแต่คนก็ยังตาม
ที่แล้วตรงกับแม่น้ำหนึ่งอะเลยไม่ออกเลยนะแม่
พอเราไปตามเขานี่แหละ
อันนี้ คนนี้
งวดนี้ก็ตรงอีก
อันนี้อาจารย์แม่น้ำนิ่ง
งวดที่แล้วตรงอีก
เราจะไม่เชื่อแม่น้ำหนึ่งอ่ะเราจะเชื่อแม่น้ำนิ่ง
จะออกไหมนี่ อ๋อถือว่าไป
ก็อยากไป
พื้นพื้นพื้นที่เสี่ยงนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกมา
พื้นที่เสี่ยงพื้นที่เสี่ยงนี้ทันสมัยได้รับคนละครึ่งหรือเปล่าไม่รับ
ลุยกัน
<laughs> เราเราอุดหนุน
รัฐบาลเขาให้แปดสิบ
เออรัฐบาลเขาให้มานี่เราก็อุดหนุนรัฐไงอันนี้มันเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลของคนเราต้องตอบแทนรัฐบาลใช่ไหมล่ะเราได้เงินจากรัฐเสร็จเราต้องมาซื้อสลากกินแบ่ง
ยี่สิบ อ๋อ ไอ้ รบรบกวนน้องไปเปิดนี่ให้หน่อย เปิดไปทางนั้นแหละ เดี๋ยวจะเอาไปทำกระทู้
ค่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆมาเสี่ยงดวงกัน ฝากลุงพานทองซื้อก็ได้นะครับ มีทุกอย่าง
ตาลตาลลุงพันทองขายทุกอย่างเนาะ
เออ ขายทุกอย่างครับ
แม่กุ้งแม่กุ้งได้เงินจากรัฐว่าจะซื้อได้ใช้คนละครึ่งซะหน่อยเพราะว่าได้เงินจากรัฐว่าจะอุดหนุนรัฐบาลปรากฏว่าเขาไม่รับค่ะ
มีอะไรๆไปนะคะแล้วขอบคุณนะคะ
ค่ะ
น้ำตาล
มีมีโชคมาถวายถึงบ้าน
ค่ะซื้อเลขอะไรคะ
บริการถึงบ้านเลยครับ ทุกวันนี้มีทั้งติดต่อทั้งไลน์ทั้งโทรศัพท์ครับ
หกสี่สามจ้าจะเอาไหมเอากี่ใบดีสองใบเอาสองใบเลยค่ะ